ที่นี่เขาขายกิโลเท่าไหร่
กิโลสองร้อยครับ
สองร้อย
นั่นนะครับเนาะ
อืมนี่ครับพี่น้องครับปลากา นะครับผม ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวเราร้านคันโกงนะครับผมวันนี้พาพี่น้องนะครับเดินทางกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ผมกำลังขับรถนะครับ ไปที่อำเภอขุนตาลจังหวัดเชียงราย <laughs> พี่น้องครับ พาพี่น้องไป ออกทริปนะครับ ตามล่าปลาชนิดหนึ่งนะครับที่มีสีสันแบบไม่ได้สวยเลิศหรูเหมือนปลาทั่วไปนะครับ โดนขนานนามว่า ปลาประเภทนี้นะครับเป็นปลาที่ขี้เหร่นะครับพี่น้องครับ <laughs> สีดำครับพี่น้องครับ ปลาสีดำ ที่ว่านี่จะเป็นปลาอีหยังนะครับพี่น้องก็น่าจะหูอยู่แล้วนะครับเนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวเดินทางไปหาคนคนหนึ่งนะครับ ส่งข่าวมาบอกผมว่าแถวนั้นมีปลาชนิดนี้เยอะครับพี่น้องครับเอ้า จะเยอะจะหลายจะมากจะไม่แค่ไหนเดี๋ยวไปติดตามรับชมในคลิปนี้ขออนุญาต ขับรถกันแป๊บหนึ่งครับพี่น้องครับ อ่าโอเคครับพี่น้องนะครับตอนนี้ผมพาพี่น้องนะครับมาถึงจุดหมายปลายทางกันแล้วนะครับกว่าจะมาถึงกับทุลักทุเลกันพอสมควรนะครับเนาะตอนนี้ผมอยู่ที่แม่น้ำสายหนึ่งนะครับจะเป็นแม่น้ำสายอะไรนะครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะไปสอบถามนะครับเจ้าถิ่นนะครับซึ่งตกปลากันอยู่แถวนี้นะครับผมจะเป็นใครนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำให้พี่น้องได้รับทราบกันในโอกาสต่อไปนะครับ สวัสดีครับนี่ไงครับเจ้าถิ่นมาแล้วครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับผม ที่นี่ที่ไหนครับ <laughs> เจ้าถิ่นครับมาต้อนรับครับผมอ๋อหนาขึ้นหมาน้องมึงนี่ <laughs> โอเคครับพอเสียเวลานะครับเนาะเดี๋ยวจะพาพี่น้องนะครับไป รู้จักกับเจ้าถิ่นที่ตกปลาอยู่นี่นะครับก่อนแล้วนะครับเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่าไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับผมบางท่านก็อาจจะติดตามอยู่แล้วเนาะสวัสดีนะหน่อยครับผมนะหน่อยฟิชชิ่งนะครับผมกับ สันพายุอ่าตกปลาที่ไหนจะมีพายุที่นั่นนะครับผม <laughs> อ้าวนะครับก็ได้รับคำเชิญนะครับผมนะครับจากสันพายุนะครับผมช่องอะไรครับ
ครับผม สันพายุฟิชชิ่งครับผม
อ่ามีสองช่องไหมเหรอ
อ๋อนั่นไอ้หนุ่มสับขาว <laughs> วิทย์ขาว
เออไอ้หนุ่มสับข่าวนะครับ ก็เป็นคนที่ทำช่องได้ไม่กี่เดือนแต่มี การกำช่องไว้อีกสองช่องแล้วนะครับผมโอ้โหสุดยอดผมทำมาเป็นปีกว่าผมยังมีช่องเดียวอยู่เลยคุณ
น้องไม้ครับน้องไม้ครับ น้องไม้อยู่
ฮะ
<laughs> ฝากด้วยครับเด้อช่องน้องไม้นะครับ
น้องใหม่ที่ไหนผมไปหาผมไปตกปลาที่ไหนก็เจอคุณที่นั่น น้องใหม่ที่ไหนอะ แล้วก็อีกช่องหนึ่งนะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะนะครับน้าหน่อยฟิชชิ่งนะครับผม
ฝากด้วยค่ะ ช่องหน่อยฟิชชิ่งนะคะ
ครับอ่าติดตามไปนะครับ ผมไม่ใช่ธรรมดาครับนี่นะครับบ่ธรรมดาแบบไหนกะไปติดตามในช่องของน้าหน่อยกับสันพายุได้นะครับเนาะ โอเค มาติดตามรับชมในมือนี้นะครับ เดี๋ยวเอาไส้ไก่กับเหยื่อมาฝากน้าหน่อยกับสันพายุด้วย
ครับผม
เนาะ
ภาษานี่
อ่าโอเคครับพี่น้องครับตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเอาเหยื่อมะขวิดสูตรหนึ่งและสูตรสองกับไส้ไก่รอกลั่นนะครับ มาฝากน้าหน่อยนะครับน้าหน่อยฟิชชิ่งอ่ามันหมานครับผม
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวน้าหน่อยจะเอาไปลองใช้ดูค่ะ
จัดไปนี่มันหมานเลยครับนี่กับสัน
ใช้วันนี้เลยนะ
ได้เลยครับใส่เลย
ผม
นี่สันพายุ
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวจะลองละ
สันพายุก็เอามาฝากนะครับนี่
เดี๋ยวจะจัดผสมแล้ว
นะครับทั้งสูตรหนึ่งสูตรสองแล้วก็ ไส้ไก่รอกลั่นนะเอามาฝากคนละแพ็คนะครับผม
หลักลั่นครับผม ผมครับ
เอามันหมาน
จะจัดแล้ว
นะครับ ติดตามเบิ้งนะครับ คลิปนี้จะมีปลาเพี้ยนะครับผมนะ เรียกว่าปลาเพี้ยแล้วกันนะครับ ผมทางภาคเหนือเขาเรียกปลาเพี้ยเนาะ นะครับ
เอาเพี้ย
ภาษากลางก็เรียกปลากาดำนะครับพี่น้องครับปลาที่คีเลแต่รสชาติสุดยอดครับเนื้อปลากระดำนี่นะครับเนาะ
กากเลย กาดำเนาะ
มาติดตามกันเบื้องว่าเขาจะได้ปลามาฝากพี่น้องบอนะครับ ในการใส่
อืม หอม
<laughs> หอมนะ
ยอดยอด
<laughs> ในการใส่เหยื่อของ รอกร่างคันโก่งนะครับ ทั้งสูตรหนึ่งและสูตรสองนะครับเนาะ ครับแต่ตอนนี้นะครับจะพาพี่น้องมาเบิงนะครับ ผลงานของสารพายุกับน้าหน่อยนะครับก่อนนะครับเนาะ โอ้พี่น้อง มานี่นี่นี่พี่น้อง มาเบิงครับอาโธ่ เนี่ยครับปากกาดำปลาเพี้ยนะครับ รุ่นกิโลนะครับเนาะ โอ้ นี่พี่น้องครับ อ๋อละ นะครับได้มาก่อนแล้วนะครับเนาะ เอา เดี๋ยวจะมาติดตามรับชมว่าจะมี การดึงปลากันเยอะปลาอีกบ่นะครับเนาะนี่ นะครับเบิ่งก่อนนะครับ ผลงานก่อนที่ผมจะมานะครับเนาะอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ กับหมาย นะครับ แม่น้ำอิงนี่นะครับผม อ่าตอนนี้น้าหน่อยนะได้ขว้างเหยื่อลงไปแล้วนะครับเปลี่ยนเป็นสูตรอะไรครับน้าหน่อยครับ
รอกรั่นคันโก่งค่ะ
มะขวิดสูตรไหนเอ่ยถุงไหนเอ่ย
สูตรหนึ่งค่ะ
สูตรหนึ่งเนาะอ่า ติดตามรับชมสูตรหนึ่งนะครับสันพายุใส่สูตรสองเอาลองเบิ่งสูตรหนึ่งหรือสูตรสองสิแตกก้อนกัน <laughs> ติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อ
นั่นก็เน็ตหนา ต้นผงชูรส
ออกมาแล้วครับพี่น้อง ว่าที่ขึ้นไปกินข้าวครับเมื่อกี้นี่น้าน้อยนะครับ
มาแอล
น้าน้อยเอาแล้ว
สาย
<laughs> ป่าอย่างน้อ
สายนะแอล
ฮะ
มันย้อนไง
ไอ้ยะ ไอ้ยะ
อ้อมอะไรกะอ้อมอะไรกะ
เพิ่งลงไปเมื่อกี้ครับพี่น้องครับมีอาการเหรอ ขว้างเหยื่อลงไปเมื่อกี้นะครับ โอ้ดึงมา
ตกมาหมดเลยอ่ะ
<laughs> โอ
ของหนู้นี่แหละ
ปลากิโลครับพี่น้องนี่ปลาเป็นกิโลเลยครับ ปลาเป็นกิโลเลยตัวนี้ ครับ โอ้อีกสามปีครับเป็นกิโลแน่นอนตัวนี้ เออปลาเล็กปลาน้อยครับพี่น้องครับเอา โอเคถือว่า ปลาเริ่มเข่าแล้วนะครับเนาะ เนาะพี่น้องครับ แกงง่วงครับเมื่อคืนหนักไปหน่อย <laughs> เมื่อคืนหนักไปหน่อยครับนี่ครับวิธีแกงง่วงนะครับเนาะก็คือ บักขามอ่อนกับน้ำปูครับพี่น้องครับ อืมกำเมืองของห้องมะขามอ่อนกับน้ำปูแฮ่นะครับ อืม ทางอีสานเขาก็คือสิบ่มีหรอกครับน้ำปูนี่นะครับเนาะ ตาแจ้งลึงเลยพี่น้อง สุดยอด อืมเอา เดี๋ยวรุ่นป่าไปพร้อมๆกันนะครับเนาะไปเรื่อยๆนะครับข้างล่างก็กำลังเปลี่ยนเหยื่อกันอยู่นะครับนี่ อืม
เจอปลาใหญ่ค่ะ
<laughs> น้ำปู มะขามอ่อน อ่านี่นะครับตอนนี้ก็ กองทัพเดินด้วยท้องอีกแล้วนะครับเนาะ <laughs> กินข้าวครับอืม
กินข้าวค่ะ
มีอะไรบ้างครับ
เจ้าที่ หนูเจ้าที่
ส้วมตวม
อ่า
ส้มตำ
ส้มตำนะครับ
ส้มตำไก่ปิ
มีตำบัก้แตงตำบักฮุ้ง
ง
ไก่
อ่าไก่อ่าปิ้งไก่ครับแคบหมูนะครับเนาะ
เจ้าที่สูงเอาเจ้าที่
อืม
เนี่ยหมายหมายเจ้าตีเนี่ยเนี่ยเนี่ยหมายของแต่
เฮ้ย
หมาย
เจ้าที่นะ
ไหนมึงกินข้าวมันเขาจะเอาป่ะน่ะ ทำไรไหลเหรอ <laughs> เป็นเจ้าที่ครับพี่น้องครับ วันละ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 มีเขย่าเขย่าครับ
เจ้าเข้าเจ้าเข้า
อืม
สั่นเลย
หมาเขาส่ง อ่ะกินข้าวกินท่ากินน้ำกินท่านะครับผมดื่มน้ำปัสสาวะก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยสู่กันใหม่นะครับเนาะตอนนี้เขากะ รุ่นไปเรื่อยๆนะครับกับการ ลงเหยื่อหน้าดินอยู่นะครับเนาะโอเค
เตรียมน้ำแล้วเตรียมน้ำแล้ว
อ่ะพี่น้องกินข้าวน้ำกันเด้อ อ่ะพี่น้องครับอ่ามาทั้งทีนะครับผมก็ อยากจะลงนะครับ เดี๋ยวเอาลงจากหลังเดียวพ่อนะครับมาทั้งเทือนะครับมาไก่ นะครับลองลงจากหลังหนึ่งบงเบิ่งก่อนนะครับเนาะ เหยื่อที่ผมจะใส่นะครับผมก็เป็นหัวเชื้อมะขวิดหวานนะครับที่เหลือจากทริปที่แล้วนะครับเนาะยังไม่หมดเลยนะครับผมก็จะใส่นะครับหัวเชื้อมะขวิดหวานนะครับแล้วก็ลำร่อนนะครับลำที่ร่อนเสร็จแล้วนะครับผมอัตราส่วนกะ โบบ่ได้บังคับบ่ได้กำหนดนะครับว่าอัตราส่วนเท่าไหร่นะครับผมก็จะประมาณคร่าวๆว่า ขนมปังเนี่ยน่าจะหนึ่งกิโลกรัมนะครับแล้วก็ลำเนี่ยสี่กิโลกรัมแล้วก็ อันนี้จะใส่ครึ่งกิโลหรือว่าหนึ่งกิโลก็ได้นะครับเนาะหัวเชื้อมะขวิดหวานนี่นะครับเนาะอัตราส่วนก็ประมาณนี้นะครับเนาะผมจะ บ่ได้กำหนดกฎเกณฑ์ หลายนะครับในทริปนี้นะครับเนาะใส่ตามใจชอบเลยนะครับขนมปังนี่เป็นขนมปังยี่ห้อยังก็ได้ครับพี่น้องครับเป็นขนมปังตกปลาโดยตรงก็ได้เป็นขนมปังที่มาจากโรงงานก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับเนาะแล้วแต่พี่น้องหาได้นะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวขั้นเดียวกับบ่ได้ใส่ยังหลายครับ ตกขั้นเดียวก็ใส่ประมาณซ้ำนี้พอนะครับบ่ใส่หลาย ใส่ประมาณซ้ำนี้ครับพี่น้องครับนี่ แค่นี้พอก้นถัง นะครับเนาะแล้วก็ผสมด้วยนะครับนี่ กะทินะครับแล้วก็หัวเชื้อแบบเข้มข้นนะครับเนาะที่ยังบ่ทำได้ส่งออกตลาดเถอะนะครับทดลองให้พี่น้องได้เบิ่งกันก่อนนะครับอ่ะมาติดตามรับชมว่าจะมีผลงานมาฝากพี่น้องบ่เบ็ดขั้นเดียวครับพี่น้องครับ
ถ้าผลิตได้เองใครก่อนเนาะ โอ้ข้ามเขาไหม
ข้อของใครไม่รู้เนอะ
เออไม่ถึง เออไม่ถึงไม่ถึง ฝั่งโน้นก็มีไง ไม่ถึงไง
<laughs> อ้าวพี่น้องครับ เนี่ยครับ หลังเดียว รู้เรื่องนะครับผม ติดสัญญาณเรียบร้อยนะครับเนาะ ผมเสียบตรงกลางเลยนะครับผมผมผมมักเสียบกลางครับ เสียบกลางมันมีแห้งตัวพี่น้องนี่ อ่าพี่น้องอยากอยู่หมองกลางกันแล้วแต่เด้อครับเด้อเวลาไปตกปลานะครับแนะนำเลยอยู่หมองกลางนี้มีแห้งครับ
โอ้นี่นะ
อ้าวพี่น้องครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวสันพายุจะเอาปลาไปขายจำหน่ายแล้วนะครับเนาะที่นี่เขาขายกิโลเท่าไหร่
กิโลสองร้อยครับ
สองร้อย
นั่นนะครับเนาะ
อ๋อ
พี่น้อย
อืมขายเป็นราคาเลยครับพี่น้องนี่ปลาเพียอยู่นี่
บ้าน
ทั้งบ้านพี่น้องขายกิโลเท่าไหร่กับบ่ฮู้นะครับเด้อถ้าทั้งนี้เพิ่นขายกันจังซี่ครับ
เอาโซ่หน่อยสิโซ่หน่อยโซ่หน่อยสิ
นี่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  ตัวนี้ก็ประมาณโลโลครึ่งเนาะโลสี่โลครึ่ง
อ่าประมาณนั้นโลกึ่งโลที
โอกา โศกโชนขนาดนั้นเนาะ
โล
อืม
แหมเนาะ
นี่ครับพี่น้องครับปลากา
โอ้
นะครับผม
โอ้มันก็ออกมา
อ่ะ เดี๋ยว
อือหือ
ก็มีความหวังครับ
เอาแหมตัวนี้ไปแหม
ว่าเฮาน่าจะได้ปลาเพียขึ้นมาให้พี่น้องได้
เนี่ย อันนี้อันนี้ขวัญคล้องแน่เนาะ
ย่นโฉม แน่
ขวัญคล้องอันนั้นแถมเรียบร้อยเอ้า
นะครับเนาะ อ่าโอเค
เออ
นะครับ อ่าโอเคจำหน่ายปลาเรียบร้อยนะครับเนาะ
ช่องไหนนะ
เอาเร็ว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 
อ่าเป็นปลา
มาแล้วไส้โล
ปลาตะเพียนนะครับเนาะ
โลปลายพอดี
<laughs> ปลาตะเพียน
หางแดงก็
เอาเอาไปจี้ให้แมวครับพี่น้องครับ
เอ้
ไส้อะไรเนี่ยกินอะไรเนี่ย
ไส้ไก่
ไส้ไก่
ไส้ไก่อะไรครับ
เออกินไส้ไก่
อะไรอะ
ไก่รอกลั่น
รอกรั่นคันโกงค่ะ นี่เต็มปากเต็มคำ
<laughs> โอเค จัดไป
อยากให้โค
เอ้ย
โอ้ไส้ไก่กินปลา
เปล่าครับ
เออประโยชน์มันมีเยอะนะ
ไส้ไก่กินปลา
เออ
เปล่าครับ
ไส้ไก่กินปลาเว้ย
มาอีกตัวแล้วค่ะ
<laughs> โอเคครับผมปลาหน่อยครับพี่น้องครับยังไม่ได้ปลาของดำใช่ไหมครับเนาะ อ่ะตามล่าต่อไปฮะ
นั่นไง
มาแล้วอ่าตะเพียนอะไรนะกระแหป่ะ กระแห
เห็นไหม
อ่าเป็นกระแหครับพี่น้องครับอ่ะ สันไพเยอะมาอีกหนึ่งตัว นะโอเคแจม
ปลาติดเบ็ด
โอ้โหนะครับพี่น้องครับมาอีกแล้ว คุณนะครับมันป่านะครับฝนครับมาแล้วคุณนะ รอบทิศทางครับ นี่แหละครับต้นเหตุของฝนนะครับนั่งอยู่นะครับ
สันพายุ
สันพายุนะครับ ไปตกป่าน้ำกันย่ำใด ก็มีแต่พายุมีแต่ฝน
คนจุ่มคนเย็นเนี่ย
นะครับ <laughs> เป็นไงท่านหน่อยเก็บเบ็ดยัง
จะเก็บแล้วค่ะ
สักพักเนาะ
ไม่ไหวละ
เออภารกิจของเฮามื้อนี้ก็ คงจะ ยากครับที่จะได้ตัวมันนะครับเนาะเพราะว่าฝนมานะครับแต่ก็ยังได้ถ่ายทำอ่าปลาเพียตัวหนึ่งนะครับของสันพายุอยู่ <laughs> นะครับเนาะ ก็ได้รู้ว่าแถวนี้มีปลาเพียนะครับเดี๋ยวข้าจังใดก็บ่ได้ตัวอีหลีก็คงจะเป็นมัดหนาจะมาแก้มือให้พี่น้องได้เบิ่งกันอยู่ อ่ะโอเคครับพี่น้องครับตอนนี้นะครับก็คงต้องจบภารกิจไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเพราะว่า อ่า
น้องฝนมาแล้ว
<laughs> นั่นแหละครับอุปสรรคของเฮา
มาก็ไปนะ
นะครับเนาะ จากมาแหงดอก
มา
มาครับผู้ใดผู้นี่
นู่นนู่น
นุ่น
ผู้นะ
มามีเสียงเรียบร้อย
ตุ่มต่ำตุ่มต่ำมาหมดแล้วครับเดี๋ยวเอาไว้เข้านาจะมาตามล่าหาปากกาดำให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะฮะในในโอกาสต่อไปนะครับเนาะวันนี้ขอบคุณนะครับน้าหน่อยฟิชชิ่งนะครับช่องน้าหน่อยฟิชชิ่ง
ขอบคุณค่ะ
นะครับแล้วก็สารพายุ
ครับ
นะครับผมแล้วก็พี่ๆน้องๆทุกท่านนะฮะที่อยู่ตรงนี้เดี๋ยวคราวหน้ามาเจอกันแน่นอนนะครับผมฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ติดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมจะได้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวคราวหน้ามาตามล่าหามันใหม่เนาะหน่อยเนาะ
เจ้า
วันนี้อากาศไม่เป็นใจโอเคเจอกันใหม่ออกมาทุกครั้งขอให้ทุกท่านรอกลั่นคันโก่งกันทุกคนครับผมสวัสดีครับ